เอาละมาวันนี้เราก็อยู่ใน map ของ RealmRampage นะครับผมแล้วก็ใน map นี้เป็น map ใหม่ที่เพิ่งเปิดแล้วคนเล่นโคตรเยอะเอาเฮ้ยมึงก็มา combo กันเลยเฮียมึงแม่งกำลังเปิดเลย
ลงมาเล ย เอ้ย โอ้ย
เดี๋ยว
ไอ้นี่เพิ่งมาเล่นใหม่เล่นมาแล้ว2ตัวจะเอาหรือ
กูใช้ไปเถอะเก้า กูเล่นตัวกูนี่แหละเล่นตัวละครเริ่มต้นตัวละครเริ่มต้นจะเป็น katakuri นะครับผม
งา
โอ้โห
เป๊ะ
ยัง บอกคุณมันทำไม แบบได้เวลาชิมอ่ะโอ้
โอ้
โห
ย
โอ้โหโอ้โหถ้าพูดดี
โอ้โห
เชี่ย
katakuri ผมแนะนำนะพี่มันมี combo อยู่คือ1
อะไรวะ
1กับ2ส่วนใช้4กับ3
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวไอ้นี่
เออ เอา combo ยาวไม่ได้เออตอน
ไอ้พวกบ้า combo เดี๋ยวมันก็ทำไอ้พวกที่มันบ้า combo เก่งๆอ่ะเฮ้ย
โอ้ ใช่ใช่ นี่แย่ละโอ้ย
โอ้โหมันอันนี้ไม่ช่วยดาวจริง ฮึบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยมันกลางอากาศได้ด้วยเชี่ย
โอ้แม่งเอาคุณ
กูรู้เลยเอาเฮ้ยเอาวะฮึบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหยุดก่อนเออ
กูเพิ่งเล่นแล้วกูเอาเลย ฮึบ
เออ
โอ้โห มันมี finisher ด้วยใช่ปะเอ้าไม่ใช่เหรอยังไม่ตายเหรอเนี่ย
คืออะไรกูยังไม่ตาย
กูเห็นท่านึกว่าเป็น finisher โอเคโอ้ ใจเย็นครับพี่ หลบ อะไรบอลขึ้นเต่าเหรอนี่
ว้า
อุ้ยได้วะเชีย อุ้ย
เย้
เย้ไอ้มีคาซีด้วย
กูกลายเป็นโดนัทของจริง <laughs>
ยิ่งกว่าเอสไอ้นางไม่กูเพิ่งจะได้เล่นเลยกูแบบกูเก่งเหมือนกันนะเนี่ยจริง
อ๋อแอกเอออยู่ไหนออกมาดี
เอ้ย ไอ้มิสเตอร์บีดไม่เป็น sungjinwoo ไอ้เหี้ยแม่งเบียวเลยแบบใหม่แล้วเปิดเป็น sungjinwoo อะเบียวเลยวะ
<laughs>
เฮ้ยเกมมันทำมาดีนะเนี่ยจริงแต่มันจะดีกว่านี้ใช่ปะทำไม
งาง จริงพี่ทำไมเหรอพี่บอกผมทีพี่
อยากรู้ปะตายเด้อ
โอเคมีอะไรหรือเปล่าฮือ
หุย หุย อุ้ยถ้าต่อยมันจะเป็นอย่างนี้หรอ
เอาฮือ
การอาเขตชนกันวะอะไร
โอ้ยโดนขัดมาเลย
เอ้า เอาอะไรอยู่ในอาเขตใครอ่ะมันไม่ใช่อาณาเขตดิมันคืออันติของใครวะ
sungjinwoo ปะ
ใช่หรอเออว่ะอุ้ย
โดนกูเคาน์เตอร์
โอ้ มองแล้วไม่เห็นเลยฮัลโหลไอ้ก็มองแล้วไม่เห็นเลยน้อง ภาพดำภาพดำไอ้ที่ภาพดำ
อุ้ย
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 อุ้ย skill สองจับได้อะติ
เย้
เชี่ยเดี๋ยวไปโชว์ดาวจัด โอ้โห
เป๊ะเป๊ะเลยวะเป๊ะเลย
เป๊ะเป๊ะ ไม่มาตอนปากกามาวงเฮียอย่างเท่จริงอุ้ยแต่หัวตีอยู่ได้แป๊บเดียวเหรอวะหายไปแล้วหมดไวจังวะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวหมดไวมากหมดไวมาก
โอ้โหหมดไวเกินเฮ้ยเต็มพี่
อี
เอาแล้วก็ไปกิน
โอ้ ย
ฮึบ
อุ้ยผมแม่นซะด้วย
ฮึบ
ใช้ skill 3ต่อได้นะพี่ skill 3ใช้ตอนนอนได้นะไอหมัดอ่ะ
ใช่เหรอ อุ้ยเฮียแล้วกูตายไปแล้วโอ้โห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  ตายวะตาย
อืมอัง finisher เลย
เชี่ยอยากดูให้มันครบเลยว่ะ
อาจจะไม่ได้ไปรีวิวจะเจาะจงอะไรขนาดนั้นนะคือจะมารีวิว
เอ อ
map เนี่ยอันเนี้ยคือเกมมันเพิ่งเปิดแล้วอาจจะงูปลาปลานิดนึงอะไรเล่นงงๆหน่อย
แบบว่าเก็บเพิ่งเปิดเลย ใช่ใช่
แต่ว่าลืมบอกไปนะว่าไอตัวดราก้อนบอลเนี่ยมันมีสามารถกด R ได้นะเป็นความสามารถพิเศษก็คือสามารถกด R เพื่อ warp ได้นะพี่ไก่อยู่ไหน
เฮ้ยมันเหมือนกลางอาณาเขตเลยคนดูจากภายนอกเนี่ยตัวอะไรวะ
ใช่ใช่
อุ้ยอุ้ยอ๋อแล้วมันเล่น sukuna มันเล่น sukuna เหรอพี่สาว
น่าจะสุดเลย
<laughs> sukuna แน่เลยวะ เดี๋ยวซองจินโอ
เนี่ยความสามารถพิเศษของตัวนี้นะมันสามารถ warp ได้เว้ย
นะ
นี่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
ไกลๆสามารถ warp ไปได้แต่ว่ามันก็จะมี cooldown แบบไม่บอก
เชี่ยมากูเป็น sungjinwoo
พี่เล่นอะไรพี่เล่น sungjinwoo ใช่ป่ะงั้นผมเล่นนี่เลยไอ้แก่พันปี
เชี่ย เฮ้ยแต่กูไม่รู้ skill sungjinwoo มีอะไรบ้างไหนกูต้องลองละไหนดูดิ
ลองดูอาเลยยืมไป dummy ให้อ่ะ
แต่ขอลองหน่อยดิ skill หนึ่งคืออะไรวะ ชึบชึบชึบ
skill หนึ่งรู้สึกว่ามันจะแบบมันจะยืนนิ่งได้แล้วต่อ
เฮ้ย combo ได้
combo ได้
แล้ว skill สองคืออะไรเดี๋ยวเนาะเมื่อกี้มันเหมือนมันต่อ combo ได้นะ skill สองอะเชี่ย
ต่อ combo ได้
อุ้ย โอ้โห
กระเด็น ผมว่าใช้ต่อกับ skill สามอ่ะดีสุดสองแล้วก็สามอ่ะ
เออว่ะใช่ใช่
แต่ว่าดอไปข้างหน้ามันไม่ถึงเพราะว่าผมลองดอนละ
เชี่ยเชี่ย โอ้ยสุดโหด
skill สี่อ่ะคือมันเป็นเคาน์เตอร์อ่ะหนึ่งสองสาม
โอเค
อ้าวมึงไม่ตีกูล่ะ
<laughs> เฮ้ยแต่มาพูดถึงนะเว้ยปกติอะถ้าจะเล่น sukuna มึงต้องเป็นยูจิก่อนไอ้ที่นี่มันให้ได้เป็นตัว sukuna เลยว่ะ
ใช่ใช่มันส่วนใหญ่มันให้เล่นมันยูจิก่อนนะ
เออแต่นี่คือมันให้เล่นสุโคนะเลยอ่ะ
นี่ชนะ 100%เลย ดีนะ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ลองสามปะ ฟับ
โอ้โห
อุ้ยได้ว่ะ
โอ้โหถึงใช่ใช่มันถึง
อย่างนี้ก็ต้อง2 3 1ดิถ้าสองถ้าใช้สองก่อนแล้วมันกระเด็นแล้วใช้สามพุ่งปั๊บแล้วก็ตีหน่อยแล้วก็หนึ่ง
จริงๆหนึ่งใช้ตอนไหนก็ได้นะหนึ่งจะก่อนก็ได้หลังก็ได้เพราะไงมันทำให้อยู่กับที่อยู่แล้ว
อะไรฮึบฮึบ
อุ้ย
ฮึบนี่ดูเลย
ใจเย็นก่อนโอ้
<laughs> เดี๋ยวเวลาลองเลย
ย
เฮ้ยเอา ไอ้เหี้ยก็ล่วงเลย <laughs> กูไม่คิดว่ามันจะล่วงไอ้มันเหมือนจูจุสึชินาดิแกนเลยว่ะ
กูก็ไม่คิดว่าจะล่วงไง
ไม่เหมือนจูจุสึชินาดิแกนเลยดิว่ะเนี่ย
ไกลๆอะไรอย่างงี้
มันจะมีจุด checkpoint ของมันปะมันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วเราก็กด spacebar ทีนึงหรือว่าเดินไปชนวะ
ประมาณ
spacebar ปะนี่ไง
spacebar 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 โหน หันหน้าไปการแบบว่าทางว่าเราจะไปทางไหน
แล้วกูเจอเป้าหมายฮึบฮึบเฮ้ยพี่ทรงพี่ทรง
อืม มองอะไร
จะทำอะไรพี่ทรง ทรงเลยงานกระแต่เช้า
อุ้ย เออ
ฮึบหุ้ย ตืด
อุ้ยต้องเร็วเว้ยถ้าตัวช้าผมกันได้เมื่อกี้
ฟึบ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห 2 3 1 4ว่ะ sungjinwoo เลยกูว่านะ
combo ในตอนนี้นะ
เขาไม่
คร่าวๆ
คร่าวๆแล้วกันเพราะว่าก็จับไม่ได้ศึกษาเลย
เพราะว่ามันยัง ไม่ได้ศึกษาว่าอะไรทำอะไรได้บ้าง
ฮึบ ยุบ
โอ้ยกูโดน finisher แล้วล่ะเฮ้ยยัง
เชี่ยอุ้ยไม่ตาย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมาเคาน์เตอร์ไอ้มาติ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เชี่ย
ไม่มันตีไงมันตีไง
ปกติกูนึกว่ามันจะเหมือนกับคาตาคุริตอนนี้คืออะไร
อุ้ย หยุดก่อนโอ้โหพ่นลำแสงดี
skill หนึ่ง โอ้โห เฮีย
เจอครับพี่ชายไปละ
เอาเมื่อกี้มันก็ติไม่ใช่เหรอ
ว้ายขึ้นไปดิ
แล้วมึงจะไปไหน เฮ้ยยังเฮ้ยสวยสองอ่ะ คืออะไรอ่ะอุ้ยเชี่ยโอ้โหโอ้โห
อุ้ย โอ้โหโดนแล้ว โอ้ ย โอ้ย
ไอ้ก็เท่เลยว่ะ
เหี้ย
นี่คือสามอ่ะ
ในการคำรามทำให้ศัตรูอยู่กับที่และสตัน
เอา ขอบคุณที่
เราคง
skill สี่อ่ะ
แม่งเอ้ยจะเป็นการนะเคแต่พี่โดนขัดเมื่อกี้
เอ้า โอ้โหกูเลยจะดูแล้วใครขาดกูไอ้บิตเตอร์บีมันขาดกูไอ้ sungjinwoo ไอ้ sungjinwoo ตอปลอมอันนี้ แล้วมึงจะทำไมบ้าเกมเหรอไอ้ sungjinwoo มาเลยดิ โอ้โหโอ้โห โคตรเท่ว่ะชอบเอฟเฟกต์มันว่ะแน่นอนครับ step นี้ไม่ได้มาง่ายๆ
ยังไงต่อรู้ไหม
โอเค
มา
ลั่นเล
ดู
ย ฮึบเฮ้ยอุ้ยฟูกาฟูกาฟูกา
ปูกา
เฮียแล้วตึกจะพัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนอุ้ยโอ้โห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 หลบก่อน คืออะไรคืออะไรอะคืออะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นั่งกลางอาณาเขตเลย
ขอบคุณ ขอบคุณน้อง
ไม่ถึงด้วยไอ้เหี้ย
ขอบคุณน้องเฮ้ยเฮ้ยอ๋อหมดแล้วหมดแล้วฮึบ ฮึบระบบสั่งการด้วยเสียง Android iOS
ฮึบ ฮึบ
เออฮึบเหรอ
โอ้ ยฮึบล่ะ
โอ้โหวับ วับวับวับ
โอ้โหแม่งไอ้นี่บ้าเกม
ชู
ไอ้นี่บ้า
โอ้
sungjinwoo เนี่ย
ฮึบ
ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วไม่สวยเลยไม่สวยเลย
ฮึบ ชึบ ชึบ ชึบชึบ
โอ้โห
โอ้โหตายได้เลยปะเชี่ย
กู เกอร์ เออ
เฮ้ยอยากลองรีวิวตัวใน Game Pass อยู่นะ แต่ก่อนจะรีวิวอ่ะ กูขออีกรอบหนึ่งดิไอ้เหี้ยมันกำลังเท่เลย
เอาเฮ้ยดิโอกู้
ไอ้เหี ยมันกำลังเท่เลย อุ้ยมันเล่น Dio เหรอแล้วมันทำไมฮึบ คำราม
โอ้
โอ้ยจริงถ้ามันจะตันมันตันได้คือ skill 3ใช่ป่าวะอุ้ยอะไร โดนไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรเท่
โอ้ย
skill 4คืออะไรอ๋อ skill คือ ulti เอ้ากูอยากจะดื้อ
กูไม่ให้
แม่งน่าจะเหมือนกับไอ้ตอนแรกที่ไอ้นั่นใช้ได้เลยว่ะไอ้ที่เราโดนอ่ะ ไม่ให้กู
เหี้ยละ
ไม่ให้กู
โอ้ย
ตายเปลี่ยนตัวเลย ไอ้ goku ไอ้นูเล่นแล้วนะกูไม่รีวิวไปดูช่องไอ้นูเอาแล้วก็ sukuna ไอ้นูรีวิวแล้วไปดูช่องไอ้นูเอา
<laughs>
แล้ว Dio ไอ้นูเพิ่งจะ Dio ไอ้นูมันเพิ่งจะเล่นไปไปดูช่องไอ้นูแล้วกัน
เล่นเลย
สุดกลัวรีวิวตัว Game Pass ไอ้นางโอ้เออว่าอาวุธแม่งมีหลายแบบมากเลยว่ะ skin ด้วยเท่เท่เท่เฮ้ยอย่างนี้มันเป้าหมายคนเล่นนะเนี่ยจริงดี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 
ดีนะดี หลุย
เมื่อกี้ที่ลองมันเมื่อกี้มันจะเป็นตัวอะไรนะของกูของบีดปะนี่ไงบีด
เนี่ยมันมีสองตัวเนี่ยพี่งั้นคนละตัวเลยไปงั้นเดี๋ยวผมเอาไอ
เชี่ย อะไรมึงเอา madara เหรอ
เอา madara มาก็ได้มาจะบีด skill ครบแล้วนะแต่ว่า madara ยังไม่ครบมีแค่สอง skill
เอาเหรอ อันนี้พี่ไม่รู้เลยว่าตัวไหนครบไม่ครบไอ้กูหยิบมาเลยอ่ะแล้วมึงเล่น madara ไป ปกติไม่ค่อยเห็นคนที่ทำแบบ madara เนี่ยที่แบบเป็นแนว Battlegrounds เนี่ยปกติจะเป็นนารูโตะไอ้เหี้ย
เออ
อุ้ยอะไรมันทำไม skill B skill หนึ่ง
เอ้าวันนี้ไม่ติดไปอ่ะ
กันมั้งเมื่อกี้กันพอดีปะเมื่อกี้เหมือน
กันเหรอกัน ไม่ติดหรอก
ตื่นมากูอัดเลยบางทีกูอาจจะไม่ได้แบบสนุกนะ เอ้ยยี่บ้าเบอร์ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไอ้มิสเตอร์บีน
อุ้ยเหี้ย
โอ้โหโอ้โห
skill หนึ่งอะโอ้โหตอนนอนต่อได้โคตรเท่
เฮียเยอะจัด ใคร
แล้วอุ๊บอุ๊บหูแล้วดาบไม่คงเหมือนจะไกลปะโอ้โหเหี้ย
ไม่อยากเป็น skill ไกลๆพี่
เหมือนอนิเมะโชดาวเลยว่ะท่าสามเมื่อกี้ จำได้เลย
เออเหมือน
skill สี่อะ เชี่ยเฮ้ยอ๋อเหมือนอนิเมะโชดาวเลยเอ้ยตอนที่มันฟันเสร็จแล้วมันต้อง
โอ้ย
warp ไปที่ตัวแน่เลยว่ะ skill สาม
เฮียอยากให้มันติดไฟยังเลยว่ะแม่งเอ้ย
ทำไมมึงอยากเห็นกูเป็นกล้วยปิ้งเออ
ไม่จะให้ลองดูไหมว่ามันติดนานจริง ยิ่งกว่าสีทนได้ EOA
เชี่ย
เออ
ตายเลยปะฮึบ โอ้โหจริงด้ว้ยเหมือนอนิเมะโชดาวจริงท่าสี่
โอ ยตายเลย
เหมือนอนิเมะโชดาวเลยที่แม่งฟันเสร็จแล้วแม่งก็ต้องพุ่งเข้าไปหาคนว่ะ เฮ้ยแต่ ulti กดไม่ได้ว่ะอิจิโกะจะลองดูให้หน่อยมันกดไม่ได้อะมันกดได้ปะ
กดไม่ได้กดไม่ได้
อ๋อแสดงว่า
หรือมันต้องซื้อ
ตัวอิจิโกะยังแบบ ulti ยังไม่มีแต่ว่ามีให้เล่นครบ4 skill แล้วโอเค กูรอ cutscene เลย
ก็ early access อ่ะเออเขาจะต้องไป early access
ใช่
โอ้ย
โอ้โหกูชอบว่ะที่มันพิ้วอยู่นะถ้าเล่นเป็นนี่อาจจะพิ้วได้เลยอ่ะ
ดีเลยดีเลย
ขอดู cutscene skill 4ดีมีปะ ดิ โอ้โหตายปะไม่ตายอ่ะแล้ว
ไม่ตายว่ะ
skill 2อ่ะดูดิ
น่าจะยังไม่มีปะอาจจะยังไม่มี skill ไม่มี cutscene
เออยังไม่มีน่าจะไป
ยังไม่ตายยังไม่ตาย เออไม่มีหรอกมันตัวผมตายอย่างเงี้ยมันน่าจะยังไม่มี
นี่แหละเฮ้ยแต่มันมึงบอกมันชนกันได้ปะ
ก็อยากเอามาเล่นเป็นสนุกละ ใช่มันชนกันนะเออยังไม่เคยชนกันด้วยดิ
เออยังไม่เคยชนกันเลยดิไอ้เหี้ยลองชนกันดิ ใช้นะ
มา
ใช้ ulti เลยฟับ ชี้ อ่ะมึงกดแล้วบอก
อ่ะหนึ่งสองสาม
แล้วไงต่อวะ
กด spacebar กด spacebar
ฮึบอ๋อแข่งกันเหรอ โอ้กูแพ้ กูโอเคเฮียละอุ้ยโอ้ โอ้กูมองอะไรไม่เห็นเลยเอามันดำอ่ะ โอ้โอ้ เจนพี่ผมกันอยู่พี่โอ้ โอ
กันอะไรกันอะไรเออเอ้อ
้ โอ
เออ
โอเคผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้กันนะผมในสำหรับ map ของ RealmRampage นะครับผมใครอยากลองเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมบอกแล้ว map โคตรดีนะครับผมนะ
จริงครับเนี่ยฟูกล่าวสุดเท่ก่อนปิดคลิป
เอ้ยโคตรเท่เลยนาง
งัง
ก่อน game pass มีแค่2ตัวอย่างที่เห็นก็คือผมจะเล่นตัวของบีดส่วนไอ้นุ่มมาเล่น madara นะแต่ ulti ยังไม่มีนะครับผม ส่วนใครอยากรู้ skill madara ไปดูช่องนู้นแล้วกันนะ ไอตัวอื่นที่ไม่รีวิวเผื่อไว้คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
จริงครับจริง